นะครับก็
สวัสดีครับ ตาชาญมานะคะ
ได้ เดินทางมา
ฮะ
เยี่ยมนะครับ
ก็มาดูเห็นว่าจะมีอะไรบ้านนกดาว
อืม
อืม
เออ มาลงตรงนี้น่ะ
ตา
จริงไหมอยากมาถามดูว่า
อ่า
ตา
จะนิรมิตไหม
อืม
โอ้ตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้ง
ไม่ต้องตันแล้ว
ไม่ต้องตัดเขารู้ก็ทั่วโลกแล้ว
เหรอ
แต่ว่า แต่ว่าเราอยากให้มันเห็นเป็นรูปเป็นร่างก่อนเราถึงจะพูด
พูดได้เนาะ
นะใช่เราอยากให้มันเห็นเป็นรูปเป็นร่างก่อนเนาะอยากให้เซอร์ไพรส์
ก็ก็เห็นแล้วนี่ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะนี่
อืม
โอ้เป็นรูปเป็นร่างตา
อืม
เป็นรูปเป็นร่างนะนั่งเล่นได้เลยสบายเลย
ตา ตาหินหนูสวยไหม
ก็สวย
ตานู่นเนอะ
หินหนูสวย
หิน
เนี่ย
สวยสวยสวย
หิน
อะไรวะ
สวยยังไงสวยยังไง ดูสิ
หินหินหิน
หินหินหินกับคนน่ะ
หินหินไม่ไม่ หนูจะให้ตาไปดูแค่นู่นนู่นกัปตันเขาซื้อแค่หนูตัวหนึ่งนู่น
ดู เหรอ
อะไร
นู่นนู่นให้ตานั่งเห็นบ่นู่นอ่ะ
ใช่
ฮะหิน ตาอย่าพูดหิน
พี่ถามว่าหินสวยไหม
ตา
ถามตาหินสวยไหม
ก็พูด ก็พูดได้เปื่อยไปได้แล้ว
เฮ้ ย
แล้วคุณอลิสาฮาเลย ผมผมเมื่อกี้นี่เล็บ
อะไรนะพี่นัท
แค่หูเลย
หิน
โอ้หินสวยไหม
เออ หิน โอ้ย เจ้าคิดอีหยังกัน
อ่ะนี่นะครับ
อ่ะ
คุณตาชาญก็มา
อ่ะดูตานะทำ
ให้กำลังใจนะฮะ
อืม
มาตั้งแต่วันที่
อะไรเลยอะไรอะไรที่เขาว่านะเขาว่า
คุยกับเจ้าที่เจ้าทางให้นะครับ
อืม
คุณตาสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ
โอ้โห
ฝีมือของตันนะครับ
อืมอืม
ผมเป็นลูกผมไปนั่งก็สวยแล้วนะครับ
สอนแฟมิลี่รายงานตัวนะครับ
ตาเป็นไงห้องน้ำ
ทำงานเห็นกันตลอด
เห็นกันตลอด
จำชื่อจำได้บ้างไม่ได้บ้างรู้จักแล้วมาจากสกล
อืม เออ มาจากตะโกนชื่ออะไรเนี่ยคนเนี้ยตา
นี่แหละ นี่แหละอ่ะก็เคยรู้จักชื่อกันอยู่นะครับ
อดิ อดิสรแฟมิลี่ครับ
อืม
เน่นั่น
เออนั่นนั่น
เพราะเพราะเอ่ยชื่อปั๊บอดิศรรู้ปั๊บเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะ
ตะกอนตะกอนอดิสรสกลนคร
ฮะ
ใช่ใช่ อันนี้ก็ก็เหมือนกันนะ
ครับ
เป็น YouTube น้องใหม่
ใช่
อืม
เออ YouTube น้องใหม่นะครับ
ฮะ
ขอฝากด้วยนะครับ
ครับ
น้องหรือพี่
ฮะ
น้องหรือพี่
เอาเป็น
ผมเป็นน้องครับ
เป็น
น้อง
อ๋อน้องเป็นน้อง
น้องใหม่ด้วย
ก็ก็ YouTube น้องใหม่
อ๋อ
อืม
เออ
อ๋อชื่อน้องใหม่
ตัด ตัดตัด
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ
ชื่อเดียวครับ
เออชื่อชื่อช่องนะไม่ใช่
ช่องเดียว
ตา นี่ใคร เนี่ย เราไม่รู้จักเขาเนี่ยใครเนี่ย
เหรอ
เนี่ย
พี่
เนี่ย
เพราะ
ตาว่าใคร
อัน
ตาว่าใคร
อันนี้เป็นเป็นเป็นเพื่อนคุณตาชาญ
เรารู้จักเขาดี
เออ
เลยเนี่ย
ฮะฮะใครตา
รู้บ้าง รู้ไหมหนีรู้ไหมหนีหรือไม่รู้ดี
รู้ดีหรือไม่รู้ดี เอาไงดี
เอาไงดีเนาะ
เอาดีจ้า
แต่ว่าเป็นหนุ่มก็ไม่ใช่
เออ
อืม
เขาเป็น เออเขาเป็นหนุ่มโสดตา
เหรอ
ตาต้องหาสาวให้เขาคนหนึ่งแล้ว
โอ้ไม่ไม่
ได้ไหม
เขามีแล้วเขามีแล้ว
อ๋อเขามีแล้ว
เขามีแล้ว
เขามีแล้ว
เขามีในใจแล้วเขาแล
โอ้
ว เอ้
ย
อ ทั้งวันไม่ได้นอนเลย
นี่ คนนี้คนตาคุมหน้าคุมตาเนี่ย
เออ
ตารู้จักไหมเนี่ย
โอ้ปิดหน้าปิดตา โอ้เหมือนอุลตร้าแมนนี่ไม่รู้มั้งนี่
ฮะ อืมรู้จักบ่
เออ
รู้จักบ่ตารู้จักบ่
รู้จักคำเดียว
คำว่า
ว่าอยู่นครพนม
โอ้อยู่นครพนม โอเค
อยู่นครพนม
โอเค
แล้วก็มาทุกวันซะด้วย
โอเค
เออ คนนี้มาทุกวันซะด้วย
เออ เอ๊ะเมื่อก่อนเราไม่เห็นเขามาเนาะตาเนาะ
เอ้า เหมือนไม่มีไม่มีแฟนเลยทำไมใส่หมวกเท่จังเลยน่า
เออ โดนหมดทุกคน
ออกนอกบ้านระวังเด้อ
อะไรคุณตา
ออกนอกบ้านระวังเด้อ
ตา
อะไร
คนคนเสื้อแดงเหมือนในทีวีไหมครับ
ฮะ
เหมือนในทีวีไหม
ตา
คนแสดงเหมือนในทีวี
เอ้ยหมวกแดงเหรอคนหมวกแดงโอ้
โอ้เอ้ยโอ้
อ๋อ
พูดผิด พูดถูกไหมพูดอะ
ตา คนนี้จะรับพิจารณาเป็นสะพ้ายวะเนี่ย
อ่าก็เป็นเป็นสะใภ้กกอกเอาไหมครับ
เอาวะ
เป็นเป็นสะใภ้กกอกไหมครับ
เอาวะตา
ตาอายหน้าแดงนะ
เอ้อ
เออ
ตาแดงเลยนะครับ
เอาวะ เอาวะ
อ่า
ระวังระวังจอบตา
ชื่อชื่อก็อยู่กับอยู่ชื่อก็อยู่กับนานะหนูนา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ชื่อก็อยู่กับนา
อ่า
ใช่
นะ
ก็เหมาะนะครับ
กันนั่นก็ฟาร์มหนูนาแฟมิลี่เอออะไรนะ VIP
เออฟาอันนั้นก็ฟาร์มหนูนานะครับ เหมาะนะครับ
ถามค่อยหรือยัง
อันนี้คือส่งเสริมเต็ม
หนูนา
โอ้โหถ้า
ที่นะครับ
เจ้าเป็นยัง
หากมันเสร็จตรงนี้นะจะสนุกเลยนะ ตรงนี้นะ
เป็นยัง เป็นยังล่ะตา
อะไรก็นักเต้นก็มาแล้วนู่น
ไหนอ่ะ
นู่นนักเต้นโอ้เออนี่นะโชว์
อ๋อนักเต้นก็มา โอ้ย
ไปถามหาพี่อ๋อนะครับ
ลีลาเลยนะ
พี่อ๋อมาแล้วนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับ
อืม
อะไรครับพี่ใหญ่บ้านทำไมครับนี่
นะ
อะไร อีกอีกอีกคนหนึ่งอ่ะอีกคนหนึ่ง วันนั้นเห็นสามคนแย่งกันเลย
อืม
ทำไมครับมีใครบ้างครับ
ก็มีหนึ่งสอง
อืม
มีคนหนึ่งใครกัปตันบอก
ยังไม่มา
อ้าว
ยังไม่มา
โอ้ใครเนาะงานนี้เนาะ
ใครเนาะนี่
อืม
ใครยังไม่มาเนาะ
อืมใครยังไม่มาแย่งอะไรกัน
แย่งอะไรเนาะ
มันมี
แย่ง
มันมีนางเอกอยู่สอง
ใช่
เออ
วันนั้นน่ะ
นาง
นางเอกสอง
อืม
เอาแล้วงานเข้าพี่โอ
เอา
พระเอกสาม
แล้ว
เออพระเอกสาม
อ้าว
โอ
นี่ใช่ไหม
พระเอกสาม
้
เออนี่
อะไรแย่งกันเลยวันนั้น
นี่ อันนี้มันแย่งกันใช่ไหมนี่สามคนนี้นะ
อย่าง ถ้าหากตาไปก็สี่
เออ
ตาก็ชอบ
นะ
สี่ได้ใช่ไหม
นะ
ตามไปนี่สี่เลย
เออ ตาไปนะสิอืม
เออชอบเด้อตาก็ชอบเด้อ
อ
เออเออ
ชอบ
่า
เอาละตาพูดมีเลสไน
ไม่ นานแล้วนานแล้ว
อ่
นาน
นาน
นานแล้วด้วย
แล้วเออ
า
บ่นาน ตาบ่นานเพิ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองบ่นาน
เหรอ
เออ
นานขนาดไหนนานขนาดไหน
ฮะ เรื่องยังร้อนอยู่เลย
ก็ประมาณไม่ถึงเดือนนะ
โอ้ไม่ถึง
ฮะ
เออโอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง
เดือนนะ รีบรีบ
ครับ โอ้
โอ
ตาชาญ
ไป
้
เดี๋ยวรู้เรื่องไหมนี่
แล้วไปแล้ว
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
เขาไม่รู้เรื่องเลย
ผมไม่รู้เลยเลย
ว่าตาชา
เนี่ย
อยู่หน้าบ้านร้านกาแฟน่ะ
เออเออ
เออ
โอ้โห
นี่ดิ
ใครพูดอะไรกันไว้
ทำไมทำไมไม่เป็นไม่รู้เนี่ย
เออ เอาละหลักฐานมีแล้ว เอาละ
มันมีเรื่องมีเงื่อนงำเลย
ตาชาญมีเซลครับตาชาญ
มีคลิป
แปลกๆครับ
สวัสดีครับคุณแม่นันครับ
ยืนยันอยู่เด้ อ
อ่าคุณตาว่ามี
มีคลิปยืนยันอยู่
ใช่
คลิปด้วยนะครับยืนยัน
เออ
ใช่มีคลิปยืนยันอยู่
เอาแล้วเอาแล้ว เอาตายแล้ว หนีไม่ออกแล้วตาเนาะ
รีบลงไปไหน
ได้
หนีไม่ได้แล้ว
ลงคลิปครับ
นี่ไม่ได้แล้ว
ฮะผู้ใดผู้ใด นี่บอ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
นี่บอ
มีคลิปเป็นหลักฐาน
เออ เอาแล้วงานนี้
เนี่ย พี่นัทดูคุณตามาพร้อม
ฮะ
อะไรเนาะ
วุฒิเลยแสดงว่าเพิ่งมาจากนาใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่ตาตาจะออกไป
บอกกำลังจะไปนะ
แล้วถ้าถ้ามี
ไปที่นา
ถ้ามีตาเข้าไปด้วย
อ๋อ
จะเป็น
อ๋อ
ไปที่นาแล้ว
สี่
เออ
ก็ไป
เออ อืม
ทำภารกิจเล็กๆน้อยๆแล้วก็ตาจะขึ้นไลฟ์ตอนเที่ยง
อืม อืม
เพราะเพราะเที่ยงทุกวันตาจะขึ้นไลฟ์หา FC ตา
อ๋อ เออ อ้าว อ้าวทำไมต้องไม่ต้องกระจายกันล่ะ
ขึ้นไลฟ์ที่ฟาร์มหนูนาใช่ไหมครับ
ใช่ที่เถียงนา
เป็นยังเป็นยัง
ตาจะขายลูกน้องแล้วนี่
อ่าที่เถียงนา
ฮะอะไร ไม่ได้ไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
อะไร ไม่ได้ขาย แต่เผา
โอ้ยผู้เช้าเห็นไหมเห็นไหมตาตากับตาแต่เผาตาเหรอ
โอ้ โห
โอ้โห
อืม
ร้อนเลยใช่ไหม
ร้อนเลยบ่
ร้อนเลย
ยังร้อนอีกเหรอรุ่นเนี้ยโอ
โดนแล้วโดนลูกสาว้เผาแล้วกับลูกชาย
ป
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
เมื่อเช้า
าด
ฮะ
เรื่องเผาเรื่องอะไรครับ
เรื่องอะไร
เรื่องงูหายเลย
ล่วงงัวหาย <laughs> หนูหาย
วัวมันไปนอนอยู่
เอองัวไปนอนอยู่
ไปนอนอยู่ข้างคันเทนา ตาไม่เห็นตาก็หานั่นแหละ
เออ เอ
อ๋อ
หาวายหา
อ เออ
อืม
อ๋อเขาบอกว่าตาสร้างคอนเทนต์
อ๋อ
ใช่
แมนเหมือนใครบางคน
ใช่ ที่จริงมัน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 เราเราลืมไปดูว่า
เออ
ไอ้ที่เราหลักที่เราผูกไว้นะ
อืม
ครับ
มันหลุดไปไหม
อืม
อืม
มัวหาทั้งวันเลย
อืม อ๋อแต่มันบางหายมันไปนอนเวน
วัวน้อยหาย
มันก็ไม่ได้หาย
มันไปนอนเวน
มันนอนอยู่ข้างคันเทนา
อืม เพราะฉะนั้นไอสิ่งที่เราว่า ไม่รู้ไม่เห็นอะไร อย่าไปแตกตื่นมัน
ใช่
แมนนะ
อย่าเพิ่งตื่นเอ่ออย่าเพิ่งตื่นตระหนกเหมือน
เออ
เหมือนเหมือนเหมือนคนเขาพูดนั่นแหละใช่ใช่
ใช่ใช่อืมเออเหมือนคนที่พูดนะ
ตาตาหาทางออกไม่ได้ครับ
อ่านะคะ นี่นะคะ หาทางออกไม่เจอนะคะ FC เนาะ
เคลียร์นะเรื่องวัวหายของตาชาญเอาจริงๆมันเป็นวัว
อ่ะเคลียร์เรื่องงัวนะคะ FC เนาะก็ประมาณนี้นะคะ เนาะที่ตาชาญมาหานะครับ เนาะขอบคุณนะคะตาชาญ
ตาก็
อ่ะ อ่ะ
ตาก็มาชมบ้านมามาดูมาติดตามดู
อ่ะ ทำไม ค่ะ
ว่าคืบหน้าไปขนาดไหนแล้วก็
อืม
ก็ก็อย่าไปถือเอ่ออะไรกับคำที่ตาพูดมากมายนะ
ใช
เอ่อก็ถ้าหาก ถ้าหากไม่ถูกใจถูกหูอะไรที่มันผิดใจตาขอคืนทั้งหมดเลย
เออ
ขอคำพูดคืนทั้งหมดเลย
อ่านะขอคืนนะครับ
เออ
ขอคืนเลย
ขอคืนครับ
อืม
เอาตกลงตาไม่เผยครับว่าผมเป็นอะไรเนี่ยผมไปเต้นอะไรให้ตาเห็นจนมันต้องติดใจอะไรขนาดนั้น
บอบอบอก ตามบอบอก
เดี๋ยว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 
อิสาอิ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 สาอิสา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ควัก
อิสาน่ะ
ไม่ใช่ที่พิตตี้มาวันนั้นหรือเปล่า
ไม่รู้นั่นแหละ
นั่น
บอแหละ
อ้าว
โอ้
อ่านคนนั้นแน่ๆเลย
นั่นนั่นนั่น พิตตี้มาสองคนนะนะ
อ่า
ใช่ ใช่
อืม
สวยเนาะ
สวยเด้อเอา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 เดินดีดีเดินเดินดีดีฮะ
พี่นัทพาตาไปดูแค่ไหม
ฮะ
นึกออกแล้ว
ตาตาตา
พาตาไปดูแค่ไหม
ตาตา
ไอชิดไอชิดคนหนึ่งใช่ไหม
ตาชานตาชาน
ได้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 
ได้ ได้ใช่
ตาตามันมามาประเดิมแค่ให้หนูหน่อย
มามามา มานั่งให้ลูกหลานก่อนตา
มานั่งให้ลูก
ไหน
นวดแค่
กัปตันซื้อให้ครับ
เดี๋ยว
กัปตันซื้อให้
กับตันซื้อให้ ไปนั่ง
กัปตันซื้อให้
ไปนั่งกันประเดิมให้หน่อยมองแน่นๆ
ใช่นู่นน่ะ ข้างป่าเนี่ยนะครับ
อืม
ขอบคุณด้วยนะ
อ่
ฮะ
ขอบคุณกัปตันด้วยนะ
า
ที่เราไม่ทิ้งกัน
เออโอเค
อ่า
ขอบคุณค่ะเนอะ
อ่ะเดี๋ยว
ไปไปตา
ตาขอบคุณ
แค่ตาไปดู
ตามมา ตา มา มาดูแค่มา โอ้ลุดลุดลุด
ต่อได้นานนะครับเขาลดให้พิเศษเลยครับ
โอ้
เห็นว่ากัปตันจะเอา
โอ้ย นี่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 อ่ะให้ตามาดูแค่เอาเชิญ
โอ้
โอ้
คนนั้นใช่ไหม
ใช่
ครับ
ให้ตาไว้นั่ง ตา
เดี๋ยวตาเขาจะมาว่างๆตาเขาจะมาเล่นด้วย
นอน
ครับ
คุณนัทเดินดีๆ
อืม
ลื่น
อืม
มาดูโอ้ยสวยงามนะเนาะ
นี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จากจากพันสามคุณตา
เหลือพันเดียว
เหลือพันเดียวครับต่อสุด
อืม
โอ
ฤทธิ์
้
ตานั่งดิเย็นปะ
โอ้
โอ้ฟินปะ
กัปตันกัปตันซื้อให้
มันก็ต้องเย็น
หึ
อืม
ตา
มุมนี้สวยเนาะ
ตา ถ้า ถ้าตาสนใจ เดี๋ยว เดี๋ยวกัปตันจะซื้อไว้อ่านาตาอีกอันดีปะ
ใช่ใช่
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตาซะเดี๋ยวเดี๋ยวตา เอ่อเถียงนานาแต่เถียงนานาแต่ทำเสร็จแล้วก็โอ้ก็จะก็จะหาหาที่อย่างตรงนี้นะ
เออ เออ อืม
ครับ
อืม
ตอนนี้สักพักแดดมันก็จะล่ม
ก็บางทีนะโชคดีมีลูกสะใภ้ไป
อืม
เราก็สุดยอดเลยนะ
อืม
ว้า
ครับ เออ
อืม โอเคมันมันต้องมีอะไรนะมันต้องมีนัยยะ
ต้องต้องมีใบสมัครไหมครับมา
โอ้ก็ก็ก็คนรู้สึกว่าจะสนใจพอสมควรอยู่นะ
อืม
แต่ก็ยังไม่มี แต่ก็ยังไม่มีใครจริงใจเท่าไหร่นะ
เออ
เออถ้าถามว่าตาเอาลูกสะใภ้ไหมโอ้อยากได้จัง
ตา อืม
อะไร
หินใหญ่ไหมครับ
ใหญ่
หินใหญ่ โอ้
ใช่
ไหมนี่
ใหญ่แน่นอนนี่
หินใหญ่
ตา
จับด้วยจับด้วยจับด้วย
โอ้
ตา หินหนูสวยไหม
นั่น
สวยเอ้า
เออ
ลืม
ฮะเอียง
คนกับหินน่ะมันอะไรสวยกว่ากันวะ
นั่น
เฮ้ยอย่างนี้ เอาเอาดีดีๆตา
ครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ
ครับ
ค่ะอ้าวไปแล้วบออ่ะขอบคุณนะคะสำหรับตาชาญนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีนะคะ FC ทุกท่านนะครับ